ฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่เจอกับเซเก้คูเลบ้าครับ
โอ้อ้าวครับยังไงครับแม่ลื่นหรือเปล่าครับ
โอ้โห ใจเย็นๆ
โอ้ใจหายครับนึกว่าหมัดเดียวจะไปเลยครับเซเกคูเลบ้าครับ นี่คือนักชกมากประสบการณ์ครับแล้วก็โด่งดังจริงๆครับ วันนี้ วัยอาจจะล่วงเลยไปแล้วครับมาเจอกับฤทธิ์เทวดาที่โอ้ยนี่ครับไปเกือบจะหั่นก้านคอเอาครับ
โอ้โหดึงนิดเดียวครับคูเลบ้า ไม่กลัวเลยครับแม่จังหวะดึงหลบโอ้ยดึงหลบเมื่อสักครู่นี้นี่สวยครับแต่ว่าโดนบวกสองเมื่อสักครู่นี้ไม่สวยแล้วครับแชมป์โดนศอกแบบนี้นี่ดูครับฤทธิ์เทวดาแผลงลิ้นแล้วครับศอกซ้ายของเขา
โอ้นี่ครับดักครับดักศอกอีกแล้วครับโอ้แล้วหมัดครับ
โอ้โหคูเลบ้าท้าบวกเลย
โอ้ย คุณเรียกว่าก็มั่นใจครับในสภาพร่างกายตัวเองครับ อุกโดนเยอะแล้วนะครับโดนหลายศอกครับ
โอ้โหแต่ว่ายังเก็บอาการได้ดีครับวัย 31 ปีของคูเลบ้านี่ไม่ได้เป็นปัญหาเลยครับดูกล้ามเนื้อดูลำตัวครับแน่นทุกส่วนแต่ว่าดูหมัดซ้ายฤทธิ์เทวดาก็แม่นทุกหมัดเหมือนกันเอาโอ้โห
โอ้ยเอาอีกแล้วครับแม่ศอกครับ โอ
เตะก้านคอค้รับอีก นารายบาดเสียนโอ้โห
แต่เอาแน่ๆคือณตอนนี้คือเซอร์เกโดนแล้วทนได้ครับ ฤทธิ์เทวดาโดนบ้างแล้วจะเป็นอย่างไรครับ ขยับโอ้นี่ครับเตะก้านคอสูงครับบล็อกได้ครับเซอร์เก
โอ้โหศอกซ้ายฤทธิ์เทวดาครับเนี่ยครับ จังหวะเงื้อจังหวะสับนี่ต้องการปิดเกมเลยนะครับแต่ว่าเซอร์เก้เองยังไม่พลาดครับเอาดูวงในขวางแล้วสับศอกดื้อๆเลยครับโอ้โห
เอาครับแม่แล้วยังไงครับหน้าแดงนี่แตกหรือเปล่าครับเซอร์เก โดนไปหลายศอกครับ
แตกหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆไม่ใช่อายแน่นอนแล้วครับแดงแบบนี้ครับ
<laughs> เอาครับเตะหลุดไปนิดนึงครับ ฤทธิ์เทวดาซ้ายสูงดึงหลบครับ
โอ้โห
โอ้ยครับบวกแลกกันเลยครับ
สังเกตการต่อยหมัดฤทธิ์เทวดาครับมาไม่ได้ช้ากว่าทางด้านของเซอร์เกย์ครับ ดูจะแม่นด้วยอ้าวดักแทงซ้ายโอ้โยน โอ้โหหน้านี่เหมือนเลือดจะไหลมาแล้วครับเซอร์เกย์
โอ้น่าจะมีเลือดครับแต่อาจจะยังไม่ได้แตกมากมายนะครับส่วนนั้นฤทธิ์เทวดาเนี่ยไม่แน่ใจว่าตัวเองแตกเหมือนกันหรือว่าเป็นเลือดของเนเซอร์เกครับที่ไปเลอะที่หน้าของเนฤทธิ์เทวดาครับ
มาถึงตรงนี้ดูว่าฤทธิ์เทวดายิ่งชกยิ่งมั่นใจครับคิดทำอะไรก็ทำได้อย่างที่คิดแหละครับ ความอึดอัดความลำบากใจอยู่ที่ทางด้านของเซอร์เกย์แล้วล่ะครับแต่ว่าเป็นไปได้ทั้งหมดว่าหมัดของเขานี่ยังน่ากลัวอยู่ครับโอ้เตะตีนซ้ายครับฤทธิ์เทวดาเตะซ้ายครับอีกโอ้
โอ้ยกครับยกแล้วพยายามที่จะเอาคืนครับสับศอกบวกหมัดครับฤทธิ์เทวดาแม่นกว่าครับ
ฟันเหมือนกับเดินถางป่าเลยครับฟันซ้ายฟันขวาครับฤทธิ์เทวดาเมื่อสักครู่นี้
โอ้
โอ้โหดูเลือด
นี่ครับโอ้ ยแตกเยอะแล้วครับเอาครับ
โอ้โห กางเกงสีขาวนี่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงไปหมดแล้วครับเซอร์เกย์คูเบล่า เอา
โอ้นี่ครับแตกเยอะครับเริ่มที่จะเห็นเลือดออกมาเยอะครับ
โอ้โห เอา
เอาครับแต่ใจก็ยังสู้ครับ
สู้อยู่แล้วครับเพราะว่าไม่เห็นเลือดตัวเองครับ
ต่อยซ้ายครับแล้วก็หมดยกครับ
เลือดไหลเป็นทางเลยครับดูครับ
โอ้
เหมือนจะไปตรงคิ้วซ้ายครับ
นี่ครับ
หางคิ้วแล้วก็ตรงกลางด้วยหรือเปล่า
โอ้นี่ต้องบอกว่าแผลต้องดูครับว่าทั้งหมด
โอ้ย
กี่แผลครับ
ดูนะครับราดน้ำเข้าไปจะไม่รู้ว่าเลือดกับน้ำเนี่ยอันไหนข้นกว่ากันแล้วครับดู โอ้โหไหลไม่หยุดครับเลือดของเซเก
กลับมาครับที่บ้านของ Muay Thai ครับสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินกับ RWS Tournament 2023 ครับ รุ่น 117 ปอนด์กรุ๊ป A ครับโอ้โหดูครับคะแนนที่ออกมาครับฤทธิ์เทวดาครับเป็นฝ่ายชนะไปในยกแรกครับ 10-9 ทั้ง 3 เสียงครับเลือดของเซอร์เกยังเยอะอยู่ครับ
ยังไหลไม่หยุดแล้วครับแผลมันอยู่ในจุดที่เลือดไหลดีเหลือเกินครับดูกรรมการครับบอก ให้วนออกไปเอาดูครับฤทธิ์เทวดามาซ้ายค่อนข้างแม่นเลยครับ อย่างที่เรียนได้ทราบแล้วครับเคยต่อยมวยสากลสมัครเล่นแล้วตอนนี้มีมนัสบุญจำนงมาดูด้วยครับการต่อยหมัด
แล้วแน่ๆนี่คือแผลนี่คือ2แผลแน่ๆครับที่คิ้วซ้ายครับกลางคิ้วกับปลายคิ้วครับหางคิ้วครับ โอ้แล้วเลือดมันเข้าตาครับโดนเตะซ้ายไปอีกครับ
โอ้โห แข้งซ้ายแข้งนี้ แต่ว่าสิ่งที่เห็นบนเวทีครับเซอร์เกนี่แสดงให้เห็นครับว่าเขาเองครับมีความแข็งแกร่งครับมีน้ำมือน้ำตนที่ไม่ธรรมดาครับเพราะฉะนั้นแชมป์2สถาบันของ Muay Thai สมัครเล่นที่ได้มานี่ต้องบอกว่าด้วยฝีมือเขาจริงๆครับแต่ว่ากรรมการทนไม่ไหวแล้วครับ แผลแล้วก็เลือดไหลออกมานี่น่ากลัวดีเหลือเกินครับ กรรมการสาตาสุภาสายครับให้หมอดู พี่หมอว่าอย่างไรครับ พี่หมอใจแข็งบอกไปต่อได้เอา ใจแข็งอีกไป
สู้ได้ครับไปต่อครับ ขยับเตะซ้ายการคอครับโอ้เซอร์เกแกก็เตะคืนเหมือนกันครับ
เอาสิ
โอ้แกสู้ดีครับ
เอาสิขวากับซ้าย
เอาสิครับเตะมาเตะคืน
ลุยต่อครับเซอร์เก ต้องการที่จะพลิกเกมด้วยการน็อกหมัดเดียวแล้วครับเดี๋ยวดูครับหมัดขวาของเขา แต่ว่าต้องระวังหมัดซ้ายฤทธิ์เทวดาครับช่วงชกดู ว่ายาวกว่าแล้วก็ออกได้เร็วด้วยครับ
โอ้จังหวะต่อยแล้วมีเหวี่ยงหมัดด้วยครับ อย่างดีครับฤทธิ์เทวดาดึงหลบพ้นครับ โอ้นี่เลือดนี่ท่วมตัวท่วมกางเกงไปหมดแล้วครับเซอร์เก เจอแข้งซ้ายของฤทธิ์เทวดา
ถ้าจะบอกว่าเละละเลงเลือดก็ไม่ผิดแปลกครับดูครับเอาแต่ว่าหมัดขวายังได้ลุ้นครับเซอร์เก 1-2 เอาครับแลกกับแข้งซ้ายฤทธิ์เทวดา เบียดเข้าไปฤทธิ์เทวดาเตะไม่อยู่เลยครับแข้งซ้ายเอาบวกหมัดขวาต่อยโดนเหมือนกัน
เอาครับโดนครับเริ่มที่จะคำเป้าโดนเหมือนกันครับแต่ต้องลงทุนครับเซอร์เก โอ้จังหวะรวบครับป้องกันตัวไว้ครับของทางด้านฤทธิ์เทวดาครับมองอีกแล้วครับ
โอ้โหตอนนี้นี่เลือดนี่ละเลงเละไปหมดทั้งสองคนแล้วครับไม่รู้ว่าเลือดใครเป็นเลือดใครครับ แต่ที่รู้ๆครับเลือดนี่ไหลออกมาจากอาวุธ Muay Thai ครับเอา กรรมการสาตาบอกครั้งที่สอง ขอดูอีกทีแล้วกันพี่หมอ โอ้โหดูครับ มันโดนขวานหรือโดนมีดครับแชมป์หมอบอกไม่ไหวแล้ว
โอ้นี่ครับจบเลยครับ
ศอกซ้ายทำงานครับ
ชนะ เป็นการชนะแตกไปครับในยกที่2ครับของฤทธิ์เทวดาครับ
2 นาที 15 วินาทีครับ ได้คะแนนพิเศษ2คะแนนด้วยนี่กระโดดแซงขึ้นไปจ่าฝูงเลยครับดูครับ เทวดาเดินดินกินส้มตำครับฤทธิ์เทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ กับ5แต้มในนัดแรกครับพังอาจขึ้นเป็นจ่าฝูงในกรุ๊ป A ไปเลยครับ นักชกยอดมวยครับดุดันจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
นี่ครับโฉมหน้าครับ โอ้ดูครับจังหวะ ภาพช้าครับ อันนี้กรรมการสัตราแกก็จ้องแล้วนะครับแต่ก็ยังสู้ครับต้องบอกว่าแกสู้ดีมากครับทางด้านเซอร์เกย์ครับ
สิ่งที่ทำให้คุณหมอและกรรมการหนักใจนั่นก็คือหัวจิตหัวใจของเซอร์เกย์นั่นแหละครับเพราะเขาไม่ยอมครับกรรมการก็ลำบากใจครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยต้องยุติเกมครับเพราะว่าแผลอันตรายมาก
Ladies and gentlemen, after 2 minutes and 15 seconds of the second round, we have a winner by way of technical knockout, red corner, ฤทธิ์เทวดา เพชรยินดี Academy.
นี่ครับเก็บคะแนนเพิ่มครับจากคะแนนพิเศษครับเป็น5คะแนนครับ